มาดากัสการ์เป็นเกาะที่ใหญ่เป็นอันดับ 4 ของโลก ดินแดนที่เต็มไปด้วยความหลากหลายของภูมิประเทศอย่างน่าอัศจรรย์ ป่าฝนเขียวชอุ่ม สลับกับทะเลทรายอันแห้งแล้ง ขณะที่เทือกเขาสูงตระหง่านตัดสลับกับที่ราบชายฝั่ง บนพื้นที่เกือบ 600,000 ตารางกิโลเมตร เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์และพืชมากถึง 5% ของทั้งหมดในโลก และกว่า 80% ของสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ไม่สามารถพบได้จากที่ใด หนึ่งในสิ่งมีชีวิตที่โด่งดังที่สุดของมาดากัสการ์ก็คือลีเมอร์ การแยกตัวจากแผ่นดินใหญ่และไม่มีลิงชนิดอื่นมาแข่งขัน ทำให้เกิดวิวัฒนาการของลีเมอร์สายพันธุ์ต่างๆ มากมาย บางชนิดมีลักษณะโดดเด่นจนเป็นที่จดจำได้ทันที หนึ่งในนั้นคือลีเมอร์ที่มีรูปร่างชวนให้ขนลุก จนชาวพื้นเมืองต่างหวาดกลัว สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาที่มีประโยชน์อีกครั้ง วันนี้เราจะทำความรู้จักกับสิ่งมีชีวิตที่มหัศจรรย์อีกชนิด ที่เป็นเจ้าของฉายาว่าสัตว์อาถรรพ์และพบได้ที่เดียวในโลก พบกับชีวิตของอายอายกันค่ะ อายอายเป็นลีเมอร์ชนิดเดียวที่ยังคงหลงเหลืออยู่ในวงของมัน ถือเป็นลีเมอร์ขนาดใหญ่ โดยมีลำตัวยาวประมาณ 40 เซนติเมตร แต่ไม่นับรวมกับหางที่มีขนฟูหนา ซึ่งอาจยาวเกิน 50 เซนติเมตร ส่วนน้ำหนักเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 2-3 กิโลกรัม มันมีศีรษะขนาดใหญ่ หูที่กว้างและโดดเด่น ดวงตากลมโตสีเหลืองอมเขียว ซึ่งช่วยเพิ่มความน่าพิศวงให้กับรูปลักษณ์ของมัน ขนชั้นในมีสีน้ำตาลเข้ม เสริมด้วยขนป้องกันที่ยาวกว่า และมีปลายสีขาว แต่สิ่งที่โดดเด่นที่สุดของอายอาย คือนิ้วมือที่ยาวเป็นพิเศษ โดยเฉพาะนิ้วกลางที่มีลักษณะเรียวยาวและเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระ นี่เป็นอีกหนึ่งกรณีที่รูปลักษณ์อันแปลกประหลาด มาพร้อมกับวิถีชีวิตที่ไม่เหมือนใคร ตั้งแต่สมัยโบราณ ชาวพื้นเมืองมาดากัสการ์มักเชื่อมโยงอายอายเข้ากับเรื่องราวลี้ลับ โดยมองว่าสัตว์ชนิดนี้เป็นลางร้าย บ้างก็กล่าวว่าผู้ใดที่ฆ่าอายอายจะมีอายุไม่เกิน1 ปี บ้างก็ว่าหากอายอายชี้นิ้วกลางไปที่ใคร คนนั้นจะพบกับหายนะที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ ด้วยความเชื่อเหล่านี้ทำให้ชาวมาลากาซีไม่เพียงแต่หวาดกลัวอายอายเท่านั้น แต่พวกเขายังหลีกเลี่ยงการพูดถึงมัน แม้แต่ในวรรณกรรมพื้นเมืองเองก็แทบไม่มีการบันทึกเกี่ยวกับสัตว์ชนิดนี้ อายอายยังคงเป็นหนึ่งในสัตว์ที่น่าพิศวงที่สุดของมาดากัสการ์ และถือเป็นตัวแทนของความลึกลับที่ธรรมชาติรังสรรค์ขึ้นมาอย่างแท้จริง โดยชื่นชอบสภาพแวดล้อมของป่าฝนเขตร้อน สัตว์ชนิดนี้มักใช้ชีวิตอย่างสันโดษในอาณาเขตของตัวเอง และจะออกจากพื้นที่ก็ต่อเมื่อมีความจำเป็นจริงๆ ในช่วงเวลากลางวัน อายอายแทบไม่มีกิจกรรมใดๆเลย มันใช้เวลาส่วนใหญ่พักผ่อนอยู่ในรังที่สร้างขึ้น และจะออกหากินเมื่อยามค่ำคืน ดวงตาขนาดใหญ่ของมันช่วยให้สามารถมองเห็นได้ดีในความมืด ทว่าในการหาอาหาร อายอายกลับพึ่งพาประสาทการดมกลิ่นและการได้ยินที่ยอดเยี่ยมเป็นหลัก สัตว์ชนิดนี้แทบไม่ลงมาบนพื้นดิน เนื่องจากขาหน้ามีขนาดสั้นกว่าขาหลัง และนิ้วมือที่เรียวยาวทำให้การเคลื่อนไหวบนพื้นดินเป็นไปอย่างยากลำบาก ด้วยเหตุนี้ อายอายจึงเลือกใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่บนต้นไม้ และเคลื่อนที่จากกิ่งหนึ่งไปสู่อีกกิ่งได้อย่างคล่องแคล่ว นิ้วกลางที่เรียวยาวของอายอายถือเป็นเครื่องมือสารพัดประโยชน์ เมื่อพบต้นไม้ที่เหมาะสม อายอายจะเคาะไปที่เปลือกไม้ต้นนั้น ระบบประสาทในนิ้วที่ไวต่อแรงสั่นสะเทือน จะช่วยตรวจจับการเคลื่อนไหวของเหยื่อที่ซ่อนอยู่ใต้เปลือก อายอายยังมีฟันที่แหลมคมและยื่นออกมา ซึ่งคล้ายกับฟันของสัตว์ฟันแทะ ทำให้มันสามารถกัดแทะไม้ได้อย่างง่ายดาย เมื่อตรวจพบตัวอ่อนแมลงหรือหนอนใต้เปลือกไม้ มันจะใช้ฟันหน้าขบให้เกิดรูขนาดเล็ก จากนั้นใช้นิ้วกลางที่บางและยืดหยุ่น เจาะเข้าไปในเนื้อไม้เพื่อเกี่ยวเหยื่อออกมากินอย่างแม่นยำ นี่คือเทคนิคการหาอาหารที่ไม่มีสัตว์ชนิดใดสามารถเลียนแบบได้ และเป็นเหตุผลว่าทำไมอายอายจึงได้รับฉายาว่า นักล่ายามรัตติกาลแห่งป่ามาดากัสการ์ แม้แมลงและหนอนจะเป็นอาหารหลักของอายอาย แต่มันก็ยังกินผลไม้ ถั่วต่างๆ และเมล็ดพันธุ์จากต้นไม้ได้เช่นกัน อุณหภูมิของนิ้วกลางของอายอายสามารถเปลี่ยนแปลงได้ เมื่อตัวสัตว์ไม่ได้ใช้งาน อุณหภูมิของนิ้วนี้จะลดต่ำลง แต่เมื่อถึงเวลาหาอาหาร อุณหภูมิจะเพิ่มขึ้นถึง 6 องศาเซลเซียส ซึ่งเชื่อกันว่านี่เป็นกลไกการประหยัดพลังงานของร่างกาย นอกจากนี้อายอายยังมีนิ้วที่ 6 อีกด้วย ซึ่งเป็นอวัยวะพิเศษที่เพิ่งถูกค้นพบ นักวิจัยคาดว่านิ้วนี้จะช่วยให้มันจับกิ่งไม้ได้ดีขึ้น ทำให้การเคลื่อนที่บนต้นไม้เป็นไปอย่างมั่นคงและรวดเร็ว โดยปกติแล้วอายอายจะออกล่าเพียงลำพัง แต่ในบางครั้งโดยเฉพาะช่วงฤดูผสมพันธุ์ มันอาจออกหาอาหารเป็นคู่ อายอายเป็นสัตว์ที่มีอัตราการสืบพันธุ์ต่ำมาก แม่อายอายจะให้กำเนิดลูกเพียงตัวเดียว ลูกอายอายต้องพึ่งพานมแม่จนถึงอายุ 7 เดือน และถึงแม้จะหย่านมแล้ว มันก็ยังคงอยู่ใกล้แม่เป็นระยะเวลานาน เนื่องจากพฤติกรรมลับๆและการใช้ชีวิตบนต้นไม้สูง นักวิทยาศาสตร์ยังไม่สามารถระบุอายุขัยที่แน่ชัดของอายอายในป่าได้ อย่างไรก็ตาม ในสวนสัตว์อายอายสามารถมีอายุยืนได้ถึง 26 ปี ซึ่งเป็นสิ่งที่ช่วยชดเชยอัตราการเกิดที่ต่ำของพวกมัน ความเชื่อทางไสยศาสตร์เกี่ยวกับอายอายส่งผลกระทบที่แตกต่างกันไปในแต่ละพื้นที่ บางชนเผ่าพยายามหลีกเลี่ยงการพบเจอพวกมัน ในขณะที่บางกลุ่มกลับไล่ล่าพวกมันอย่างไร้ปราณี ในช่วงต้นศตวรรษที่ผ่านมา นักวิจัยเคยเชื่อว่าอายอายได้สูญพันธุ์ไปแล้ว แต่ต่อมาในช่วงกลางศตวรรษที่ 20 พวกมันก็ถูกค้นพบอีกครั้ง ประมาณ 30 ปีที่แล้ว ประชากรอายอายถูกประเมินว่ามีประมาณ 1,000 ตัว แต่ในปัจจุบันตัวเลขนี้อาจลดลงไปมาก อายอายกำลังเผชิญกับอนาคตที่ไม่แน่นอน ด้านหนึ่งคือนักอนุรักษ์และนักวิทยาศาสตร์ ที่พยายามอย่างสุดความสามารถเพื่อปกป้องและฟื้นฟูประชากรของพวกมัน ขณะที่อีกด้านหนึ่งคือการทำลายถิ่นที่อยู่อย่างต่อเนื่อง ยังคงมีความหวังว่า ความตระหนักรู้ของมนุษย์จะมีน้ำหนักมากพอ ที่จะช่วยให้สัตว์หายากชนิดนี้รอดพ้นจากการสูญพันธุ์ ถ้าคุณชื่นชอบในเรื่องราวของเรา ฝากกดไลค์และสนับสนุนช่องของเราด้วยนะคะ สาระน่ารู้ยังรอคุณอีกมากมาย สวัสดีค่ะ